สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนวันนี้พบกับพี่อ้วนพาสวบเด้อจ้าพบกับวันจันทร์จ้าบ่ได้พอกันหลายคลิปหลายไปต่างจังหวัดมาค่ะพี่น้องกลับไปบ้านแม่มาค่ะคลิปไปต่างจังหวัดกับบ่ได้ลงค่ะพี่น้องบ่ได้กินนี่ยังเลยไปกับบ่ได้ทายทำนี่ยังให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมากินไอ้ต้มขมเอ็นแก้วค่ะพี่น้อง ต้มขมแซ่บๆเอ็นแก้วเด้อค่ะอันบ่มีข้าวเหนียวค่ะอันกินข้าวเจ้าแทนค่ะพี่น้องกับผักเคียงคือเก่าค่ะพี่น้องบ่หลายดอกผักมื้อนี้ ก่อนที่สิเฮาสิไปจวดๆกันกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้อีอ้วนพาสวบในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะไปค่ะจวดๆน้ำอีอ้วนพาสวบค่ะ คำแรกสดน้ำก่อนเนาะค่ะ บ่ได้พ้อกันหลายคลิปหลายคิดฮอดคิดฮอดอัน สุภูสุคนเนาะค่ะ ขมอำลำนี่ค่ะ แต่ได้มีข้าวเหนียว ลองกินกับข้าวเหนียวแซ่บค่ะค่ะ นี่ค่ะเอ็นแก้วต้มเปื่อยๆ ต้มมื้อเช้านี่แหละค่ะ อืมกรึบๆดีค่ะ ต้มขมอำลำอำลำแซ่บ เบิ่งค่ะ เอ็นแก้วค่ะ เปื่อยยุ่ยดีค่ะ เฮ้ยไปกินบรรยากาศอยู่ไสเลยกลับมาให้ชอบพี่น้อง ก็เลยมาอัดคลิปแล้วให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ บ่ได้พอกันอยู่ได้สองสองคลิปสามคลิปด้วยค่ะเขาอ่ะ ไปอันภาคเหนือมาค่ะไปสุโขทัยมา ไปบ้านนี่แม่มาค่ะ ก็เลยบ่มีเวลาเลยขนของ ย้ายไปอยู่สุโขทัยค่ะ ขนของค่ะมันได้ขนเบิดดอก อันนี้ปากน้ำกับเอ็นแก้วค่ะ อืม เปื่อยค่ะ เพื่อดากินข้าวเจ้า <laughs> ถ้ามันข้าวเหนียว มองค่ะ ใจผักขี้ริ้วน้ำค่ะ นี่จ้ะ ไม่ได้ให้เผ็ดหลายแล้วค่ะ เป็นเพื่อดี ยายเอาหลานหน่อยมานั่งป้อนข้าวน้ำอยู่ข้างๆค่ะ อืม ขมอำลำค่ะ จ้ะจวดๆจ้ะ ต้มเปื่อยๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บขนาด อืม ฟินค่ะ นุ่มเปื่อย ค่ะ เอ็นจุนเปื่อยๆแซ่บด้วยค่ะ อืม ผ้าขี้ริ้ว ปากน้ำค่ะ อืม อ๋อ แซ่บค่ะ โอ้จนเขาเบิดแล้วค่ะพี่น้อง อ๋อ อืม อ่า เบิดแล้วค่ะ คำเดียว อืม อ่าแซ่บค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้อ้วนพาสวบกับฝากกันเพียงซ้ำนี้เด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ